Comic Recap สัปดาห์นี้นะฮะ Batman Zero Point นะฮะ เป็น comic แรกที่ Batman เนี่ยไป crossover กับทาง Fortnite ด้วยสไตล์การเล่นแบบการ์ตูน แล้วก็โอ้โหมี skin เยอะแยะมาก Marvel Predator Star Wars แบบโอ้โหตอนนี้เหมือนกับว่ากลายเป็นเกมที่ซื้อลิขสิทธิ์มาทำแบบเหมือนเป็น Ready Player One เลยนะฮะ แต่ว่านี่จะเป็น comic แรกนะฮะของ ดี ซี เนี่ยที่ทำกับ Fortnite นะฮะ เรื่องเริ่มต้นเนี่ยกอร์ดอนนะฮะเรียก Batman มา แล้วปรากฏว่าบนฟ้าเนี่ยมันมีเหมือนรอยแยกมิติโผล่ออกมาครับกอร์ดอนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น Batman ก็บอกว่าโอเคผมเนี่ยจะไปดูตอนนี้ประชาชนในเมืองก็อตแฮมต้องออกจากประตูรอยแยกนั้นน่ะให้อพยพผู้คนเนี่ยให้เร็วที่สุดแต่เขาคิดว่าอย่างเมืองก็อตแฮมเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่นะพวกประชาชนเนี่ยอาจจะวิ่งเข้าหาประตูมิติก็ได้นะฮะคนที่ทำเหตุการณ์ประตูมิติมันแยกออกมาเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆที่เกิดเหตุแหละ พอไปถึงกลับไปเจอฮาร์รี่นะฮะฮาร์รี่ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพวกแกไม่รอฉันเลยรีบเข้าไปทำไมโอเคก็เหมือนกับว่าฮาร์รี่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ทำประตูมิตินี้แล้วก็เข้าไปตุไปที่ประตูมิตินี้แล้วนะครับผม Batman ก็บอกว่าฮาร์รี่ ออกมาอย่าเข้าไป ฮาร์รี่ก็บอกอย่ามายุ่งนะแล้วก็เอาปืนยิงซะเลย นะครับจัดการ Batman เสร็จปุ๊บฮาร์รี่ก็กระโดดเข้าไปที่ประตูมิติ Batman ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าอย่ากระโดดเข้าไปเธอหายเข้าไปแล้วนะครับ Batman กำลังพิจารณาอยู่ว่าเราควรจะทำยังไงดีกับประตูนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่นะฮะเหมือนกับว่าไม่สามารถระบุได้นะว่ามันคือประตูมิติอะไรมันไม่น่าจะมาจากโลกของเราหรือแม้กระทั่งจักรวาลของเราก็ตามสักพักหนึ่งใครก็ไม่รู้ฮะล่อนลงมาข้างหลัง Batman แล้วยังไงรู้ไหมฮะ ถีบหลัง Batman โดนกระโดดถีบหลังอะไรครับเนี่ย แล้วก็กระเด็นตกลงไปที่ประตูมิตินะฮะ Batman ก็พยายามยิง grapple gun แต่ grapple gun เนี่ย ดัน ยิงออกไปแล้วมันเป็นแม่เหล็กกันโดนดูดเข้าไปไปตูประตูมิติอีกนะฮะ ก็ตัดไปภาพดำไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นละแล้วก็โผล่มาที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้มันจะเป็นไอช่องข้อความสีดำเนี่ยจะเป็นส่วนที่เขาคิดในใจ Batman ก็แบบที่ไหนกันเขาไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน Batman ก็พยายามใช้ grapple gun เนี่ย ล่อนไปสำรวจต่างๆนะครับจนกระทั่งมีคนลอบทำร้ายฮะใครก็ไม่รู้ครับใส่ชุดนี้มานะฮะน่าจะ จ่ายตังค์ซื้อ skin เยอะอุปกรณ์เต็มไปหมดเลย กระโดดออกมาพึบกำลังจะเล่นงาน Batman ก็พลิกตัวคว่ำได้และ Batman เหมือนกำลังจะพูดฮะแต่ว่าในช่องข้อความเนี่ยไม่มีคำพูดอ้าวก็กลายเป็นว่า Batman พูดไม่ได้เหมือนในเกมแล้ว Batman เหมือนพยายามจะบอกว่าพยายามจะนึกอยู่ว่าไอ้นี่มันเป็นใครสุดท้ายอ้าวแล้วเราเป็นใครวะ Batman จำไม่ได้ว่าเขาเป็นใครแต่เขาจำได้ว่าเขาสามารถมีวิชาการต่อสู้ martial art รู้แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครส่วนใหญ่คือเป็นคำพูดคิดในใจนะครับก็สู้กับตันนี่แล้วก็ปาแบตเตอแรงฮะใส่เรือของใครก็ไม่รู้ที่ที่ขับผ่าน แล้วก็ให้ลากไปนะครับ ทีนี้ Batman ก็เหมือนกับว่าไปขโมยรถนะครับเหมือนในเกมเลย Battle Royale มันต้องไปขโมยรถมา แล้วก็ไปสำรวจบนภูเขา ก็เพราะว่าในเกมพวก Battle Royale เนี่ยใครอยู่ที่สูงเนี่ยก็จะได้เปรียบ เจอ sniper ครับ แวบๆ ยิงโป้งเข้าให้ Batman กระโดดลงมา ฟับ อ่ะคราวนี้เต็มไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้ ผู้เล่นหลายคนนะฮะ ตะลุมบอลต่อสู้กัน มีทั้งใส่ skin แบบจักรกลหมีชมพู หัวกะโหลกสัตว์ประหลาด แต่งเป็นเหมือนพวก barbarian หัวมะเขือ Batman ก็โดนลุมละทีนี้ นี่น่าจะเป็นโหมด Free for All เหมือนจะมีคนมาคอยช่วย Batman อยู่ ใครที่มาช่วย Batman พามแคทวูแมนอ้าวแคทวูแมนก็มาอยู่ในมิติของ Fortnite ด้วยนะฮะ ก็คือออกมาช่วย Batman Batman ก็เหมือนกับว่า เฮ้ย ใครวะ เขาก็ไม่รู้จักนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอะรู้จักเธอ แล้วแบบว่าดูจากภาษากายเนี่ย เหมือนกับว่ารู้จักกันมานานแล้วด้วยนะก็สู้กันไปนะฮะสองคนคอยช่วยเหลือกัน ทั้งคู่ก็คอยช่วย Batman ก็ช่วยแคทวูแมนคืนนะฮะทั้งสองก็หันมามองตากัน เหมือนรู้ใจกันอะมองตาก็รู้ใจกัน คนรักกันก็อย่างนี้นะฮะ ก็เกิดเป็นทีมขึ้นมา ทีมแบทแคทคอยจัดการพวกผู้เล่นอื่นๆนะฮะที่อยู่รอบกาย ซึ่ง Batman ก็มีความคิดในใจสงสัยว่าทำไมเราสู้กันเข้าขากันขนาดนี้ หรือว่าเราจะเป็นคู่หูกัน หรือเราจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือว่าเราจะเป็นเพื่อนเป็นเป็นมิตรสหายกัน หรือจริงๆว่าเราจะเป็นคนรักกัน โอ้โห มีฉากจับมือด้วย สุดท้ายการรวมพลังของทั้งสองคนก็สามารถจัดการ พวกผู้เล่นอื่นๆได้ละ จนกระทั่งไอไอบาเลียไอบาเลียเกม Battle Royale อ่ะกำลังหุบเข้ามา Batman ก็เหมือนกับชี้ไปว่า เฮ้ย บาเลียมันกำลังจะหุบเข้ามาแล้ว ไอ้พวกคนอื่นๆ มันก็ยังสู้กันอยู่อีก Batman ก็งงว่าทำไมมันยังสู้กันอยู่อีกวะ บาเลียมันกำลังหุบกันเข้ามานะเว้ย ทั้งคู่ก็มองหน้ากัน นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราที่เราจะเอาตัวรอดไปนะครับ ก็เลยอ่ะไหนๆละสู้ไม่หยุดใช่ไหม ก็เลยรวมพลังแบทแคทสอยพวกที่เหลือเนี่ยให้หมดจนกระทั่งเหลือสองคนสุดท้าย Batman ก็คิดว่าเราทั้งสองคงจะต้องตายจากบาเลียนี้แน่ๆ แล้วบาเลียกำลังหุบเข้ามาฮะ ทั้งคู่ก็มองตากัน แล้วก็หายไปในบาเลียครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จบนะฮะสำหรับ Batman Zero Point ตอนแรก ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่น Battle Royale หรือว่า Fortnite แบบอินอะไรขนาดนั้นนะ แต่อ่านเนื้อเรื่องก็เออสนุกดีแล้วก็เหมือนกับเขาก็เขียนให้มันปรับเข้ากับในโลกของมิติของเกม น่าสนใจนะฮะ ก็เดี๋ยวเล่มใหม่ออกมาเดี๋ยวจะมา recap กันให้ฟังอีกนะครับสำหรับ Zero Point ส่วนภาพเนี่ยก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ผมก็คิดว่าเป็นปกติของ comic ที่ tie-in เกมหรืออะไรพวกนี้แหละ ภาพเขาจะเอาเหมือนกับว่าคนที่ฝึกหัดดาวรุ่งมาวาด comic เล่มๆนั้นนะครับ ส่วนเล่มต่อไปเนี่ย Batman จะเจอใครเซอร์ไพรส์ครับ Batman จะเจอกับ Snake Eye นะฮะจาก จี ไอ. Joe นะฮะ Batman Zero Point ตอนหน้านะครับ ก็คอยติดตามดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับ Batman Zero Point เราก็จะเห็นว่า Batman ก็จะมีชุดใหม่ด้วยนะ ให้มันเข้ากับเกม Battle Royale ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ